ข้อความจาก The Team ของขวัญที่กายเนื้อของคุณจะสามารถมอบให้กับส่วนรวมได้ก็คือ การมีระดับคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ของระดับความสั่นสะเทือนที่สูงสูง งานรับใช้โลก อารมณ์ความรู้สึกถูกออกแบบมา เพื่อให้มาเป็นเครื่องชี้วัดให้กับคุณ เพื่อให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองเริ่มออกนอกลู่นอกทางแล้ว ดังนั้นเมื่อใดที่คุณรู้สึกตื่นกลัวขึ้นมา มันจะมีประโยชน์มากที่จะพูดออกมาว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกกลัวอยู่ ซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องรู้เลยว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันมาจากไหน หรือว่ามันหมายความว่าอย่างไร ให้คุณเพียงแต่รับรู้ถึงการมีอยู่ของมันก็เท่านั้นพอ เพราะว่าเมื่อใดที่มันถูกรับรู้แล้ว มันก็จะสลายไป แล้วมันก็จะไม่มาสะสมอยู่ในระบบของคุณ ทุกๆครั้งที่คุณสามารถเปลี่ยนรูปแบบเก่าๆของพลังงานแห่งความกลัว หรือพลังงานแห่งการดิ้นรนต่อสู้ไปได้แล้ว คุณก็จะยกระดับความสั่นสะเทือนของพลังงานของแมทริกซ์ของโลกที่กำลังมีปัญหาอยู่นี้ให้สูงขึ้นตามไปด้วย คุณก็จะยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้นตามไปด้วย และทุกๆครั้งที่คุณสามารถยกระดับการตอบสนองด้านอารมณ์ของตัวเอง ต่อสถานการณ์ต่างๆจากเดิมที่เคยตอบสนองด้วยความกลัว หรือด้วยการตัดสินชี้ถูกผิด ให้เปลี่ยนมาเป็นการตอบสนองด้วยความรัก ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และการยอมรับ แทนที่ได้แล้วก็เท่ากับว่า คุณกำลังทำหน้าที่ของตัวเองในการรับใช้โลกใบนี้ ทุกๆครั้งที่คุณไปรวมตัวกับคนอื่นๆที่ตื่นรู้ขึ้นมาสู่ความเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติได้แล้วเหมือนๆกัน นั่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำให้พลังอำนาจของงานรับใช้โลกของคุณเข้มแข็งมากขึ้น ของขวัญที่ร่างกายเนื้อของคุณจะสามารถมอบให้กับส่วนรวมได้ก็คือ ของขวัญแห่งการมีระดับคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ของระดับความสั่นสะเทือนที่สูงสูง ซึ่งคลื่นความถี่อันบริสุทธิ์ที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงสูงนี้ จะมีอยู่ในความสุขความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดี ดังนั้นจงอย่าลืมที่จะอยู่ในคลื่นความถี่เหล่านี้ให้ได้มากที่สุด อย่าลืมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในคลื่นความถี่เหล่านี้ให้บ่อยครั้งมากที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าทุกๆชั่วขณะคือโอกาสแห่งการยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนของโลก ซึ่งมันผิดปกติมานานมากแล้ว เพราะการหมักหมมของคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลน ความกลัว ความโกรธ การตัดสินชี้ถูกผิด และความรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าให้สูงขึ้น คุณเริ่มมีประกายแสงแห่งการรู้จักตัวเอง และรับรู้ในพลังอำนาจของตัวเองขึ้นมาแล้ว จงเปล่งประกายความเป็นดาวของคุณออกมา เพราะว่าตอนนี้กำลังมีพลังงานจากเอกภพหลั่งไหลเข้ามาเอิบอาบจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของมนุษย์โลกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจึงกำลังทำให้มนุษย์โลกเริ่มตื่นขึ้นมาจากการหลับอย่างไร้สติมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นจากเดิมที่เคยเย็นชาและไม่รับรู้ไม่ยอมรับอะไรมาก่อน ก็เลยกลายมาเป็นว่าเริ่มมีประกายแสงแห่งการรู้จักตัวเอง รับรู้ในพลังอำนาจของตัวเองมากขึ้นแล้ว ดังนั้นในตอนนี้จึงกำลังมีผู้คนที่เกลี้ยกล่อมที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และเริ่มออกมาต่อต้านสภาวะที่ไม่ถูกไม่ต้องที่ตัวเองกำลังอาศัยอยู่นั้นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งคุณก็สามารถที่จะมองเห็นและรับรู้ถึงความไม่สงบ การประท้วง ความโกรธแค้นที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกในขณะนี้ได้ เมื่องานรับใช้ของคุณ งานรับใช้ของมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติทุกผู้ทุกนามที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และตระหนักรู้แล้วก็คือ การคงอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนอันบริสุทธิ์ของความรัก ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีให้ได้อย่างแน่วแน่และมั่นคงมากที่สุด เพราะว่าคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนระดับสูงอันบริสุทธิ์เหล่านี้จะไปทำหน้าที่เป็นรากฐานและเป็นสมอเรือให้กับกระบวนทัศน์ใหม่ของโลกใบนี้ ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไป กำลังเคลื่อนขึ้นไปสู่มิติที่สูงกว่าเรื่อยๆอยู่นี้ ทั้งตัวคุณเองและคนอื่นๆต่างก็มีพลังงานที่หนาแน่นทึบตันของตัวเอง ที่จะต้องจัดการเปลี่ยนรูปแบบของมัน และยกระดับมันให้สูงขึ้น ในขณะเดียวกัน คุณก็จะต้องคงอยู่ในคลื่นความถี่ของความสั่นสะเทือนระดับสูงอันบริสุทธิ์เอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาอีกด้วย เพื่อเหนี่ยวนำให้คนอื่นๆสั่นสะเทือนตามไปด้วย ดังนั้นจงยินยอมให้ตัวเองหัวเราะ เล่นสนุก ร่าเริงแจ่มใส อยู่ในศูนย์กลางหัวใจของตัวเอง จงรู้สึกประทับใจในเกมที่น่าพิศวงอันนี้ด้วย จงจำไว้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นใหญ่โตพอๆกับดวงดาวเลยทีเดียว ร่างกายเนื้ออันนี้ ชีวิตนี้ของคุณก็เป็นแค่เพียงภาพสะท้อนส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่อลังการทั้งหมดของคุณก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจงยินยอมและจงเชื้อเชิญให้ความเป็นดาวเต็มดวงของคุณเอง เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าออกมา แล้วสาดส่องเข้ามาในชีวิตของคุณเองได้แล้ว หน้าที่ของคุณและของมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติทุกคน คือการเหนี่ยวรั้งคลื่นความสั่นสะเทือนที่แข็งแกร่งของความรักมาสู่โลกให้ได้ ชีวิตคืองานภายใน อาการไม่สบอารมณ์อย่างที่คุณเรียกกันนั้น ปกติแล้วมันก็มาจากการที่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับการทำงานของโปรแกรมทางความคิดเก่าๆบางโปรแกรม เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว คุณก็จะมองออกมาแต่ข้างนอกตัวเอง เพื่อหาเหตุผลและความพึงพอใจ เพราะว่าภาพของสิ่งที่คุณต้องการนั้น กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั้น มันไม่ตรงกัน แต่จงจำไว้ว่านี่คือมายาการ จงจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากภายในก่อนทั้งสิ้น แล้วจากนั้นจึงค่อยถูกฉายออกมาสู่ภายนอกทีหลัง ดังนั้นกุญแจสำคัญก็คือ การกลับเข้าไปมองภายในของตัวเอง แล้วดูสิว่า สภาวะภายในของคุณนั้น มันยังมีความคาดหวังอะไรที่ยังไม่ถูกเติมเต็มอยู่บ้าง ชีวิตคืองานภายในเสมอมา คุณก็คือกุญแจสำคัญเสมอมาด้วย เพราะว่าคุณคือผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาเอง คือผู้สังเกตการเอง คือผู้ที่รักเอง ก็คือผู้ที่ถูกรักเสียเองด้วย ดังนั้นจงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆ จงกลับเข้าไปอยู่ในช่องว่างภายในของหัวใจ ซึ่งเป็นที่ที่คุณจะเคารพและให้เกียรติ ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจของตัวเอง ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ก็คือความสั่นสะเทือน คือบันไดหินที่คุณจะสามารถใช้ก้าวขึ้นไปเพื่อให้ตัวเองไปอยู่เหนือความรู้สึกที่ไม่สบอารมณ์เหล่านั้นได้ ในช่วงเวลานี้มันเป็นการง่ายมากที่คุณจะตกลงไปติดอยู่ในโครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก เพราะว่าช่วงเวลานี้มันกำลังมีความวุ่นวายโกลาหล มีความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นอยู่มากมายในทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดังนั้นบนเส้นทางเดินของคุณที่เต็มไปด้วยภาพและการรับรู้เกี่ยวกับการตาย ความหายนะ การสูญเสีย ความเจ็บปวด ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในโครงข่ายพลังงานร่วมของคนทั้งโลกแบบนี้ มันจึงสามารถที่จะกลายเป็นเส้นทางที่เปราะบางด้านอารมณ์ได้ ดังนั้นหน้าที่ของคุณและของมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติทุกๆคนก็คือ การเหนี่ยวรั้งเอาคลื่นความสั่นสะเทือนที่แข็งแกร่งของความรัก ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีให้มาอยู่บนโลกใบนี้ให้ได้ ส่วนอารมณ์อื่นๆนั้น อย่าไปใส่ใจ หมายถึงอารมณ์ด้านลบนะคะ จากผู้แปล เพราะว่ามันก็มีแต่จะไปเพิ่มความเจ็บปวดให้กับสนามพลังงานออร่าร่วมของคนทั้งโลกให้มากขึ้นก็เท่านั้นเอง ก็จบแล้วนะคะ ข้อความจากเดอะทีม ขอขอบคุณผู้แปลและเจ้าของเพจ ข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ